นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย ติ เจริญสุขสวัสดิ์ พิพัฒนมงคล ความผาสุก จงมีแก่ญาติโยมท่านสาธุชน คนใฝ่บุญ ที่มาร่วมในการทำบุญใหญ่ คือบุญกฐินประจำปี 2565 ณ วัดสตูลสันธยาราม หรือวัดป่าช้าไทยแห่งนี้เป็นต้น และมีเจ้าภาพกฐินในปีนี้ คือคุณโยมพี่สศิธร พี่ติ๋มชุ่มสวัสดิ์ และโอกาสต่อจากนี้ไป อาตมาภาพ จะได้แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาสัตตุคำสอน ขององค์สมเด็จพระชินวร สัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญา และเป็นการฉลองศรัทธา ญาติโยม ในเรื่องของบุญใหญ่คือกฐินเป็นต้น ก่อนที่จะมาเข้าเรื่อง ว่าบุญกฐินนั้นคืออะไร อาตมาภาพขอทำความเข้าใจกับโยมทั้งหลาย ว่าบุญนั้นคืออะไร บางคนยังไม่เข้าใจในเรื่องของบุญเลย บุญนั้น คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ตามจิตใจของเราให้ใสสะอาด ปราศจากความเข้าหมองขุ่นมัว ก้าวขึ้นสู่ภูมิที่ดี เกิดขึ้นจากการที่จิตสงบ ทำให้เลือกเฉพาะสิ่งที่ดี ที่ถูกที่ควร ที่เป็นประโยชน์ แล้วจึงพูดดีคิดดีทำดี บุญเมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมส่งผลปรุงแต่งใจของเรา ให้มีพลังคุณภาพดีขึ้น คือตั้งมั่นไม่หวั่นไหว บริสุทธิ์ผุดผ่องสว่างไสวโปร่งโล่งอิ่มเอม ไม่กระสับกระส่าย ชุ่มชื่นเบาสบาย ย่อมผ่อนคลายไม่ถึงเครียด นุ่มนวลควรแก่การหาน และบุญที่เกิดขึ้นนั้น ยังสามารถสั่งสมไว้ในใจได้อีกด้วย คนทั่วไป แม้จะมองไม่เห็นบุญแต่สามารถรู้อาการของบุญได้ คือบุญเมื่อเกิดขึ้นแล้วทำให้จิตใจชุ่มชื่นเป็นสุขเปรียบได้กับไฟฟ้า ซึ่งเราไม่สามารถเห็นตัวไฟฟ้าได้ แต่เราสามารถรับรู้ อาการของไฟฟ้าได้ เช่นเมื่อไฟฟ้าผ่านเข้าไปในหลอดไฟแล้วทำให้เกิดความสว่างไสว เมื่อผ่านเข้าไปในเครื่องปรับอากาศก็ทำให้เย็นขึ้นได้ คุณสมบัติของบุญนั้นมีหลายอย่างมากเช่นว่า ชำระกายวาจาใจให้ใสสะอาดได้ นำความสุขความร่ำรวยความเจริญมาสู่ชีวิตได้ ติดตามเราไป เหมือนเอาตามตัว แม้ไปเกิดข้ามภพข้ามชาติ แล้วบุญเนี่ยเป็นของที่ใครทำใครได้ พระพุทธองค์ตรัสไว้ในกุตตกนิกายธรรมบทว่า ปัจจัตตังเวทิทัพโพ วินยูอีติ ผู้ที่ทำเองย่อมได้รับผลเองแล้วบุญเนี่ย คนอื่นลักเอาไปไม่ได้ ทรัพย์สมบัติที่เรามีนั้น ไฟไหม้บ้างน้ำท่วมบ้าง สัตว์คนลักขโมยบ้างแต่บุญนั้นมันอยู่ติดตัวเราในจิตใจของเราใครลักไปไม่ได้พระพุทธองค์ได้ตรัสกำชัดไว้ว่า ปุญญังโตเรหิทูอารัง บุญเป็นสิ่งที่โจรลักไปไม่ได้ แล้วบุญเนี่ยให้ทิพยสมบัติ สวรรค์สมบัตินิพพานสมบัติแล้วบุญยังเป็นเกราะป้องกันภัยในวัฏสงสาร บุญเนี่ย นำมาซึ่งความร่ำรวยถ้าเราสร้างทานมากเราก็ร่ำรวยมากนี่เป็นอานิสงส์ของบุญที่เกิดขึ้นจากการสร้างทาน เหมือนในที่นี้ มีโยมหลายคน ที่ชอบสร้างทาน ก็เลยรวยขึ้นรวยขึ้น ประเภทของบุญเนี่ยพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่าแบ่งเป็นสองช่วง ช่วงแรกคือตูเรอรัง คือบุญช่วงไกลบุญช่วงไกลนั้น เราเรียกภาษาชาวบ้านว่า ปุปเป กตะบุญญตา คือบุญที่ทำไว้ในภพชาติก่อน มาจนถึงวันที่เราคลอดจากท้องของมารดา บุญช่วงใกล้คือคุณความดีที่เราทำตั้งแต่คลอดจากท้องของมารดา จนมาถึงปัจจุบัน บุญช่วงไกลนั้นคนที่สั่งสมคุณอามความดีมาในภพชาติก่อน เมื่อมาเกิดในชาตินี้ เหมือนเมล็ดมาพันไม้อะโยม ถ้าพ่อแม่มันดีผลมันอร่อย ต้นแม่มันก็เป็นฉันนั้นแหละโอชะย่อมอยู่ในเมล็ด เมื่อนำเมล็ดนั้นมาปลูกรดน้ำพรวนดินมันก็ให้ความอร่อยได้เหมือนกับต้นของแม่มัน คนเราก็เช่นกัน ถ้าในอดีตสะสมความดีมามากเกิดในชาตินี้ก็เป็นคนใจใส ใจสะอาดบริสุทธิ์มาตั้งแต่เด็ก มีสติปัญญาตั้งแต่กำเนิด รูปร่างสง่างามร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์มีโอกาสสร้างความดีมากกว่าคนทั้งหลายเพราะบางคนรูปร่างพิกลพิการไม่ได้สร้างความดีสักเท่าไหร่ แต่ถ้าไม่ประมาท มันสั่งสมความดีเพิ่มเติมขึ้นอีกก็จะเจริญก้าวหน้าขึ้นอย่างได้รวดเร็ว แต่ถ้าเกิดความประมาทว่าเกิดมาดีแล้วไม่ทำความดีเพิ่มเติมขึ้นไปก็เหมือนต้นไม้ยอดด้วน ยาก ที่จะเจริญเติบโตขึ้นมาได้ บุญช่วงใกล้ คนที่ทำความดีตั้งแต่เล็กเรื่อยมาเช่นตอนเด็กตั้งใจเรียนหนังสือขยันหมั่นเพียร คบคนดีเป็นมิตรเหมือนลูกสาวของโยมพี่ติ๋มเนี่ยไอ้น้องเจี๊ยบ สามีเขาเนี่ย เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมาตั้งแต่เด็กอยู่ในโอวาทของพ่อแม่ ทั้งสามีและภรรยา เชื่อฟังแม่มาตั้งแต่เด็กก็เลยส่งผล ให้หน้าที่การอ่านดีทั้งสามีและภรรยา ไอ้น้องเจี๊ยบเนี่ย อามทั้งกายและใจกายอามแล้วใจอามอีกอาชีพยิ่งงดอามเป็นพยาบาลฝ่ายสามีนั้นเป็นผู้ปกป้องเราคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ยเป็นผลบุญตั้งแต่อดีตและก็ปัจจุบันของทั้งสองคนที่ทำบุญมาดีตั้งแต่เด็กจะส่งผลให้มีสติปัญญาดีมีความเฉลียวฉลาดมีความก้าวหน้าในอาชีพการงานยิ่งกว่าคนอื่นเหมือนน้องเจี๊ยบเหมือนน้องหนึ่งสามีนั่นแหละ แล้วคนที่ทำความดีมาตั้งแต่ภพชาติที่แล้วจนชาตินี้ พอมาเกิดแล้วรูปร่างหน้าตาสดสวยงดงามจิตใจดีเห็นพลานุภาพของบุญก็เลยตั้งใจที่จะทำบุญเพิ่มขึ้นเหมือนโยมพี่ติ๋มเนี่ย ตั้งใจมาตั้งแต่สาวรุ่น สวยสะคลาง ตั้งใจเลยว่าสักวันหนึ่ง จะต้องเป็นเจ้าภาพกฐินให้ได้ เก็บออมรอมริบจากการเย็บผ้า เพราะไม่ใช่เป็นคนร่ำรวยโดยกำเนิดแต่อาศัยสองมือแล้วก็จิตที่ศรัทธาในบุญว่าตั้งใจจะทำให้เต็มที่เก็บเงินมา 30-40 ปี ลูกมีครอบครัวหลานได้เรียนที่ดีตัวเองพร้อมแล้ว ก็เลยขอเป็นเจ้าภาพบุญใหญ่สักครั้งหนึ่ง บุญใหญ่ในที่นี้ก็คือบุญกฐิน บุญใหญ่ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ในพระไตรปิฎกนั้นมี5อย่าง ขอย้ำโยมที่อยู่ที่นี่ว่า อย่าไปเชื่อ คนอื่นที่ไม่ใช่พระพุทธเจ้าที่แอบอ้างว่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เป็นบุญใหญ่ เอาอะไรมาเป็นหลักฐานแต่ธรรมะที่อาตมาภาพแสดงเนี่ยไปเปิดในพระไตรปิฎกได้เลยว่า บุญใหญ่ในพระไตรปิฎกที่รับรองโดยพระ สมเด็จอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าใครทำครั้งหนึ่งในชีวิตจะพลิกชีวิต จากไม่ดีเป็นดีจากดีเป็นดีมากจากดีมากเป็นดีสุดๆบุญ5อย่างหรือบุญใหญ่ในพระไตรปิฎกนั้น หนึ่งคือบุญการเป็นเจ้าภาพสร้างอุโบสถพร้อมกับฝังลูกนิมิต สองเป็นเจ้าภาพสร้างเจดีย์ สามเป็นเจ้าภาพ นิมนต์พระมาแสดงเทศมหาชาติแล้วก็ฟังจนจบ13 กันด้วยจิตศรัทธา บุญต่อมาอย่างที่สี่ก็คือการได้เป็นเจ้าภาพบวชลูกบวชหลาน หรือว่าไม่ใช่ลูกใช่หลานแต่เป็นเจ้าภาพบวชไว้ในพุทธศาสนา เช่นว่าคนที่ไม่มีบุตรชาย และบุญที่ห้าซึ่งสำคัญในวันนี้ก็คือบุญกฐิน บุญกฐินนั้นสำคัญเป็นไฉน บุญกฐินนั้นต้องประกอบด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างมากแต่วันนี้จะขอกล่าวแค่สองอย่าง อย่างแรกก็คือต้องมีพระภิกษุจำพรรษาถ้วนไตรมาส และเวลาทำสังฆกรรมนั้นต้องอาศัยภิกษุ5 รูปขึ้นไป สักประเดี๋ยวเจ้าภาพกฐินจะกล่าวว่า ผ้ากฐินเนี่ยขอถวายแก่สงฆ์ และอาตมาเนี่ยจะอุปโลกว่า ของเนี่ยมันลอยมาโดยนภาอากาศคนโบราณเนี่ยเขาใช้วิธีโยนตั้ง ในท่ามกลางสงฆ์แต่ปัจจุบันใช้วิธีถวายแล้วให้พระสงฆ์ พร้อมใจกันยกให้แก่ภิกษุสักรูปเดียว นี่คือในส่วนของพระภิกษุเมื่อภิกษุนั้นรับมาแล้ว ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องไปเปลี่ยนก็คือไปสวดประกาศเป็นภาษาบาลีและต้องทำในอุโบสถและต้องใช้สงฆ์5 รูป นั่นคือความสำคัญของพระภิกษุและเป็นการร่วมแรงร่วมใจในการทำความสะอาดดูแลเสนาสนะเพื่อรับบุญกฐิน นี่ในส่วนของพระ ในส่วนของโยมนั้นก็อย่างที่กล่าวมาข้างต้น หลายๆท่านในที่นี้ ตั้งใจว่า ชีวิตหนึ่ง จะทำบุญกฐินสักครั้งหนึ่ง เห็นเขาทำแล้วเกิดความปลื้มจนขนลุกปลื้มจนน้ำตาไหลปลื้มจนไม่ทานข้าวมา2 วันแล้วเหมือนเจ้าภาพ แต่บางคนนั้น เขามีกำลังทรัพย์ไม่พอ กำลังใจน่ะมี จิตศรัทธาน่ะมีแต่ทรัพย์ไม่พอก็ต้องอาศัยการสั่งสม เหมือนเจ้าภาพ นอกจากมีความเพียรในการสั่งสมเก็บเล็กผสมน้อยกว่าจะได้เป็นเจ้าภาพสักครั้งชีวิตหนึ่ง ก็ได้เป็นต้องตั้งความปรารถนาก่อนแล้วจึงเริ่มเก็บสะสมแล้วต่อมาจึงเป็นเจ้าภาพ และเจ้าภาพกฐินนั้นต้องไปจองกฐินที่มีวัดจำพรรษาที่มีวัดมีพระจำพรรษาหลายๆรูปด้วย และการจัดกฐินของเจ้าภาพกฐินนั้นเป็นอะไรที่หนักมากนอกจากสละทั้งเวลา สละทั้งจตุปัจจัยสละทั้งทรัพย์สละทั้งแรงกายเพื่อที่จะให้อานมันออกมาดีมันเต็มพร้อมไปด้วยบุญใครเห็นแล้วเกิดความศรัทธาอย่างนี้ ไม่ได้เป็นของง่ายแต่ถ้าเรามีศรัทธาดังเช่นเจ้าภาพนั้น มันก็ง่ายฉะนั้นให้เราตั้งศรัทธาของเราไว้ ชีวิตนี้ถ้ายังมีอยู่ก็ขอเป็นเจ้าภาพกฐินสักครั้งเพื่อเอาบุญนั้นมาพลิกแพลงเปลี่ยนชีวิต และกฐินเนี่ยโยมเป็นคาลทาน มีเวลาแค่เพียง1 เดือนคือตั้งแต่แรม1 ค่ำเดือน 11วันตักบาตรเทโวโรหณะอโยมไปจนถึงวันเพ็ญขึ้น12ก็คือวันลอยกระทงอ่ะ วันเพ็ญ15 ค่ำเดือน12นี่สิ้นสุดกฐินหลังจากนี้แล้วทอดไม่ได้ แล้ววัดหนึ่งมีเจ้าภาพกฐินได้แค่เพียง1 ครั้งใน1 ปี กฐินไม่สามารถทอดได้หลายครั้งใน1 วัด เนี่ยเมื่อรวม2 อย่างที่กล่าวมา กฐินเลยมีพลานิสงส์ยิ่งใหญ่ ใครทำแล้วจะเปลี่ยนแปลงชีวิตเป็นบุญใหญ่บุญนั้นเกิดขึ้นแล้วมันเป็นอย่างไรล่ะโยม บุญนั้นเมื่อเกิดขึ้นแล้ว มันมีความเกี่ยวข้องกับระดับของจิตใจเราคือบุญที่เกิดขึ้นน่ะเมื่อเราทำความดีปั๊บเกิดขึ้นในใจปุ๊บไม่ต้องรอถึงชาติหน้าทำให้สุขภาพทางใจของเราดีขึ้นมีจิตใจเยือกเย็นตั้งมั่นไม่หวั่นไหวต่อคำติฉินนินจาหรือยกยอปอปั้นมีจิตใจที่ปลอดโปร่ง เบาสบายคือไม่เครียดแล้วมองอะไรก็เป็นสุขไปหมดสมรรถภาพทางใจเนี่ยพัฒนาขึ้นสู่ภพภูมิที่ดีไอ้ภพภูมินี้อะโยม อาตมาเวลาไม่พอที่จะพูดให้ฟังภพภูมิที่จิตใจขึ้นไปสู่ในระหว่างทำบุญเนี่ยเราเรียกว่าภพภูมิสวรรค์มีทั้งอกชั้นนะโยมจาทุมยามาดาวดึงยามาดุสิตนิมมานรตีปรนิมมิตวสวัตตีพี่ติ๋มนั้นดูจากลักษณะที่มาเกิดแล้ว น่าจะมาเกิดจากชั้นรามยามาแต่วันนี้จิตใจของโยมพี่ติ๋มนั้น ไปอยู่ในชั้นดุสิตเรียบร้อยแล้ว เนี่ยจิตใจมันพัฒนาไปทางสวรรค์แต่ละชั้นแล้วคนที่มีบุญเนี่ยโยมตัดสินใจทำอะไรได้ถูกต้อง แล้วอย่างที่สองบุญเนี่ยเกี่ยวกับบุคลิกภาพใครที่มีบุคลิกภาพดีอ่ะ คนที่ให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาบ่อยๆเนี่ยบุคลิกภาพดีพี่ถิ่มนั้น มีความเพียร ในการสวดธรรมจักรกับปวัตตนสูตรเช้าเย็นโยม ไม่ใช่วันสองวันสามวัน เป็น10 ปีแล้วโยม มากกว่าพระอีกมากกว่าอาตมาอีกเพราะอาตมานั้น ได้สวดเฉพาะวันพระ3 รอบวันธรรมดานั้นไม่มีโอกาสไม่ว่างเลย ไปเช้ากลับดึกบางทีนี่ ทำตัวเหมือนพระ ทำตัวเป็นผู้ที่มีศีลเอาจิตใจของตัวเองไปไว้บนสวรรค์แม้กายจะอยู่ในโลกมนุษย์ เวลาไปที่ไหนเนี่ยก็วางตัวได้เหมาะสม เวลาไปทานข้าวไปทานในครัวเขาถามว่าคุณนายมาจากไหนบอกไม่ได้เป็นคุณนายหรอกทำไมบุคลิกภาพดีแล้วได้รับการยกยอสรรเสริญไปที่ไหนเนี่ยก็จะอยู่ เหมือนสูงฝ่าเขาแต่จริงๆแล้วไม่ร่างกายเหมือนเขาแต่จิตใจ ใฝ่อยู่ในบุญปลื้มอยู่ตลอดก็เลยดูเหมือนว่าสูงกว่าเขา และบุญเนี่ยโยม มันทำแล้วมันไม่ไปไหนเมื่อเราตั้งใจทำบุญโดยไม่ย่อท้อเนี่ยเคราะห์กรรมที่มันตามเราเนี่ยมันจะค่อยๆสิ้นไป ในระดับสังคมนั้น เมื่อเราทำความดีมาอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะอยู่ในสังคมใด บุญก็จะส่งผล ให้เป็นบุคคลที่สังคมยอมรับ สังคมยอมรับตรงไหนคนนี้ใจบุญเขาชอบทำบุญคนทำบุญไม่กล่าวร้ายเพื่อนนี่ไงล่ะโยมและก็ไม่ค่อยมีโรคภัยไข้เจ็บรูปร่างผิวพรรณหน้าตาแข็งแรงอาตมาเนี่ย เราเห็นโยมพี่ถิ่มเหมือนสาวสวยจังแต่อาตมาบอกว่าอายุของโยมพี่ถิ่มนั้นเลยแซยิดไปหลายปีไม่กล้าบอกตัวเดี๋ยวโยมจะไปตีเป็นเลข เดี๋ยวซื้อถูกมาทอดกฐินกับอาตมาอีกให้ไปถามกับแกเอง และไอ้น้องเจี๊ยบเนี่ยดูหน้าตาสวยๆอย่างนั้นนะกับอาตมาก็พอๆกันนะอายุแต่อาตมานี่ออกทั้งหัวแล้ว นั่นแหละอันนี้มันสวยด้วยบุญเนี่ยบุญเนี่ยไปอยู่ที่ไหน ก็จะดูว่าเป็นคนสวยเหมือนคนพวกนี้ ในอดีตชาติเนี่ย ให้ทานรักษาศีลบริจาคทรัพย์ด้วยเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มมาเยอะ เขาก็เลยได้ใส่แต่ชุดสวยๆ ชุดที่ดีๆและที่สำคัญนะ ในอดีตชาติเนี่ยเขาบูชาบุคคลที่ควรบูชาไปที่ไหนเนี่ยสำรวมระวังกายใจแล้วก็ฝึกสมาธิมาตลอดเนี่ยผลของบุญเลยแพร่กระจายออกมา บุญเนี่ยมีหลายอย่างโยมแต่เพื่อให้การง่ายต่อการเข้าใจ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยบอกไว้ว่า บุญเราทำ10 อย่าง เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ10 อย่างหนึ่งก็คือการให้ทาน สองการรักษาศีลคือสำรวมกายวาจาใจของเราให้เรียบร้อย สามภาวนา สี่อ่านหนังสือธรรมะ ห้าไวยาวัจจะขวนขวายในการสร้างทานอกปฏิทานะเมื่อเรามีบุญแล้วเราต้องอุทิศส่วนบุญเราให้กับผู้อื่นเหมือนการกรวดน้ำ ปัตตานุโมทนาแล้วอนุโมทนากับคนที่ทำความดีหรือทำบุญธรรมสวนะคือการฟังธรรมฟังคำสั่งสอนบ่อยๆธรรมเทศนาฟังแล้วเอาไปบอกเพื่อนเอาไปแนะนำเพื่อนว่ามาวัดสตูลสันตยารามวันนี้มาทอดกฐินเจ้าอาวาสเทศเรื่องของบุญนะบุญใหญ่ในพระไตรปิฎกมี5 อย่างเราต้องไปทำนะและอย่างสุดท้ายทำความเห็นให้ตรงทำความเห็นให้ตรงนั้นคือ ให้เราระลึกไว้เสมอว่า เราทำดีต้องได้ดีทำชั่วต้องได้ชั่ว พี่ติ๋มเป็นช่างเย็บผ้าไหมก็ต้องเย็บผ้าไหมออกมาสวยแต่ให้พี่ติ๋มไปทำอย่างอื่นไปเป็นแม่ค้าปลาไม่ได้ฉันใดคุณความดีที่เราทำนั้นจะเป็นผลสะท้อนย้อนกลับมาหาเราฉันนั้นแหละโยม ฉะนั้นอาตมาขอสรุปว่า คนที่ ให้ทานรักษาศีล เจริญจิตภาวนาบ่อยๆเนี่ย หน้าตาของเขา ย่อมผ่องใส แม้จะกระทบกระทั่งกับอะไรใจของเขาก็จะไม่ย่อท้อ แล้วก็จะทนทำความดีต่อไปคนเช่นนี้แหละโยม เราเรียกว่าผู้มีบุญและไอ้ผู้มีบุญนี้แหละโยมคือมีอภินิหารดังภาษิตที่อาตมาภาพได้หยิบยกสาธกขึ้นแสดงข้างต้นว่าสุโข ปุญญสะอุจโย การสั่งสมซึ่งบุญย่อมนำความสุขมาให้ท้ายที่สุดยุติการแสดงพระธรรมเทศนาในวันทอดกฐินสามัคคีประจำปี 2565 ของวัดสตูลสันตยารามหรือวัดป่าช้าไทยแห่งนี้อาตมาภาพขออานุภาพพระพุทธรัตน์ตัดรากทุกข์ ขอให้ท่านมีความสุขทุกสมัย ขออานุภาพพระธรรมรัตน์กำจัดภัย ขอให้ท่านมีเดชใหญ่ผลาบภัยเวร ขออานุภาพพระสังฆรัตน์ตัดโรคไข้ขอให้ทุกท่านได้ส่างโศกโรคยุคเข็นขออานุภาพพระไตรรัตน์ตัดกรรมเวรขอให้ทุกท่านเด่นเรืองฤทธิ์เป็นนิจเทินรับแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นสมควรแก่เวลาจึงขอสมมุติยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้